ลูกค้าที่กำลังมองหารถประหยัดประหยัดไว้ใช้งาน ซื้อให้แม่บ้านหรือนักศึกษาจบใหม่ ผมแนะนำคันนี้ ราคาเพียง 349,000 บาทเท่านั้นได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาด้วยนะครับ daylight ด้านหน้าตัดหมอกให้คู่หนึ่งสเกิร์ตมาให้รอบคัน สีนี้สวยสุดๆเลยนะครับ เตะตาบนท้องถนนมาก ล้อแม็กเดิมโรงงานยางอิโคเปียกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว กันสาด4บานมือเปิดโครเมียมเลยนะกุญแจ keyless ครบ 2 ดอก push start นะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาที่คู่หน้าข้างหลังเป็น drum รุ่นนี้ท็อปสุดตัว G การันตีเรียบร้อย เซ็นเซอร์หลัง 2 จุด ปัดฝนหลัง สปอยเลอร์หลัง ฟิล์มเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้ว ดูที่ภายใน คันนี้ไมล์น้อยมาก 59,000 กิโล กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction entertainment บลูทูธจัดเต็มให้คอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยวิทยุบินเดิมจากโรงงานแอร์ดิจิตอลนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้ดิจิทัลหนึ่งช่องเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดแถว 2 ก็สามารถปรับพับขนสัมภาระได้ด้วย และที่สำคัญห้องเครื่องคันนี้ได้เป็นแบบ 4 สูบเรียงวางขวางมาด้วยน็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทมอกอยู่ครบเครื่องแห้งๆแบบนี้ รอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแบตเตอรี่ GS ใหม่ๆ ระบบเบรก ABS ผ่อน 7,000 สุดว้าว 349,000